ครับก่อนไปถึงรอบต่อไปนะครับวันพรุ่งนี้ครับ อย่าลืมนะครับมีนัดกันที่นี่นะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ 13 นาฬิกาครับรอบคัดเลือกในวันพรุ่งนี้ครับ8รุ่นการแข่งขันนะครับก็ มาชมนะครับ มาเดินช้อปปิ้งแล้วก็แวะชมกีฬาเพาะกายได้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นการแสดง7ท่าบังคับในรอบชิงชนะเลิศครับในรุ่นนี้นะครับท่าที่1ครับนักกีฬาพร้อม up พอครับ ท่าที่2นะครับความกว้างแผ่นหลังด้านหน้าครับ up พอครับต่อไปครับ side chest up พอครับ ต่อไปครับกลับหลังหันนะครับ back double bicep ครับนักกีฬาพร้อม up พอครับความกว้างแผ่นหลังด้านหลัง up พอครับ แล้วก็ side tricep นะครับท่าที่6 up พอครับหน้าท้องและต้นขา up กล้ามเนื้อทั่วร่างครับ up พอครับ